สบายดีพี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบพ้อกับครอบครัวบ่าวเอ็ม Channel คือเก่า มื้อนี้สิพาอ้ายน้องหมู่เพื่อนมาเบิ่งการจูบปลาจูบหนอง แต่ว่าปลานี่ก็ได้เลี้ยงไว้หลายเดือนแล้วพี่น้อง จักสิยังหลายปานใด จักสิยังจักโต จั่งใดล่ะก็ถ้าเบิ่งนำกัน สิเหลือหลายหรือน้อยก็ดี
นี่บ่าวเอ็มเพิ่นมาแล้ว ติดตั้งจักรไว้เรียบร้อย มีแต่จูบเลยเด้นี่ มีแต่จูบน้ำออกแล้ว แต่ว่ารอถ้าตอนบกเพิ่นว่า รอถ้าบกแล้วก็ถ้าจับปลาได้บาดนี้ สิเหลือหลายเหลือน้อยปานใดบ่ฮู้ แต่ว่าถ้าลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย จูบบ่โดนดอก ประมาณ 10-20 นาที 30 นาทีก็บก เพราะว่าเป็นหนองน้อยๆ หนองตื้นๆ นี่ ใกล้สิสำเร็จแล้ว อีกประมาณบ่โดน ประมาณ 10 นาที 20 นาที นี่บกแล้ว บกแล้ว บกหลายเติบแล้วนี่ มีแต่รอถ้าเก็บอย่างเดียว เพิ่นว่า แต่เอ็ม เพิ่นรอถ้าเก็บปลา ยืนรอถ้าอยู่พุ้น จักสิเหลือหลายเหลือน้อย ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เหลือเพิ่นไป เหลือเพิ่นเบิดหนีเบิด จักสิหลายปานใด ถือว่านี่แม่นผลได้รับ บ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใด ประมาณเอาประมาณ 5-6 โล 7 โล เหลือเท่านั้นพี่น้อง เหลือนั้นก็ไปเบิด เหลือบ่หลายพอได้กิน เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย พ้อ